ติสัพพทาปุริมัสมิงโคตปโถจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ อาคเนยสมิงคันทโพจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ทักขิณสมิงวิรูปักขโคจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะอาโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจฉิมสมิงวิรูปักโขจะมหาราชา ตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ พายสมิงนาคาอาโรคเยนะสุเขนะจะ อุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะกะกัมมังนรยะพรหมาจริยังนโส โหตุเต โอมนมัสสะอธิปติงข้าแต่พระศรีตรีทิพย์วิสิตรัตนาธิคุณอดุลเรียเทพมหิทธิมเหสวนวราธิบดีบรมปรเมศวรสุรศักดิ์วรสริดำรงศักดิ์และ and Memory รักนี้ไม่มีลืม โดยบริษัทเชนสองห้าหกหนึ่ง คุณสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาและคุณวรฤทธิ์ไวยเจรนัยตลอดจนผู้บริหารนักแสดงทีมงานเบื้องหน้าและไกลล่าชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาทิวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะสาผู้บริหารนักแสดงทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลัง Club Friday The Series Moment and Memory รักนี้ไม่มีลืมให้เกษมสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทินชัยยะทโรหริเทวังชัยยะพมมาจตุราถังสุริยะจันทมาอาโปจะเทวปทวีจเตโชจะโยจาทมาวรุณาเทวาโสโม ทุกท่านถือว่าเรามาร่วมเรือลำเดียวกันนะครับ จับสตอกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับ นะครับการจุดเทียนนพเคราะห์หมายถึงการขอแสงสว่างในจักรวาลที่เราปรารถนาณตอนนี้จักรวาลของเราก็คือ Club Friday The Series มาน เทียนสีเขียวเป็นตัวแทนของพระพุทธเทียนสีส้มเป็นตัวแทนของพระพฤหัส เทียนสีฟ้าเป็นตัวแทนของพระ เทียนสีม่วงเป็นตัวแทนของพระเสาร์ เทียนสีดำเป็นตัวแทนของพระราหู และเทียนสีขาวเป็นตัวแทนของพระเกศนะครับ เมื่อเทียนทั้งเก้าสว่างขึ้นนะครับ แสงสว่างนะครับ แห่งจักรวาลนะครับ ไปช่วยต่อเทียนเทียนทั้งเก้าเป็นตัวแทนของดาวนพเคราะห์หรือพระเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นพระเจ้า ทุกท่านกล่าวตามนะครับ ข้าพเจ้า ขอน้อมอัญเชิญ เทวานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ ได้เสด็จมาเป็นแสงสว่าง แก่ Club Friday The Series Moment and Memory รักนี้ไม่มีลืม และตัวข้าพเจ้า นับแต่นี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่ประรำพิธีเหมือนเดิมนะครับยาพัฒน์เซย่าพิมมาดา ตอนรักเธอไม่มีวันตาย นำแสดงโดยออมสุชา เจตเจตหมายถึงความสำเร็จในความปรารถนา มองไปตรงไหนชอบพอตรงไหน ปักในสิ่งนั้น หมายถึงได้สิ่งที่ชอบพอนะครับ การบวงสรวงให้กับเหล่าเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากเป็นเวรกรรมอันใดที่เราได้ประ เชิญเลยนะครับ หลังจากที่ปักธูปถวายพวงมาลาที่รักษากิจการงานธุรกิจแนวทางการดำเนินชีวิตของตัวเรานะครับ ที่อย่าลืมไม่ได้ก็คือพระคุณของบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา วันนี้ถือว่าเป็นวันแทนคุณนะครับ เครื่องบวงสรวงนี้เป็นนะครับ แต่เป็นการส่งเสริมอาชีพกิจการงานนะครับ เพื่อให้เกิดความประสบความสมบูรณ์ อานิสงส์นี้ก็จะนำส่งให้เรามีความสำเร็จโดยไม่ได้ถูกเบียดเบียนกับผู้อื่นเช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยสามารถวางไว้ได้ทุกที่บนโต๊ะนะครับ ด้านหน้าเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับ หมายถึงภูเขาแห่งความสมบูรณ์นะครับ โดยมีวิมานนะครับ เป็นสายป่านอภิญญา ณ นะครับ แบงค์มนดก ณ ณัฐรัตน์ ลูกหมีปัญญาพัฒน์ เซย่าพิมมาดา ตอนรักเธอไม่มีวันตาย นำแสดงโดยออมสุชา เจตเจตพิพัฒน์ เชอปรางอารีกุล มอสพานุวัฒน์ โจรพรปวี ตอนรักแรกครั้งสุดท้ายนำแสดงโดยเป้ยปานวาดหนุ่มสอนราม จอยศิริรัตน์เบลเล่จุรัชยา เอตันธนกร ตอนสงครามกับความรักนำแสดงโดยโดนัทมนัสนัน บีมกวี แก้มใสปวัติสา ตอนรักแท้เฉพาะที่นำแสดงโดยเอมภูมิพัฒน์โมดวิสรุตแบ๊บเบญญาภา รักนี้สีจางนำแสดงโดยบีน้ำทิพย์แยมมัธิรา ใหญ่ธีรพงษ์เล็กธีรเวชออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีบวงสรวงเปิดกล้องนะครับ ความสำเร็จของทุกท่านแท้เฉพาะที่และรักนี้สีจาง